เที่ยวนี้ลูกสาวกับครอบครัว เอาผ้าไตร บอกแจ้ง
เอาผ้าไตรมาช่วยงานหลวงปู่50 ชุดค่ะ
โอ้สาธุ
ผ้าไตรธรรมยุทธ์9 ขัน
เอาไว้
ไม่งั้นเดี๋ยวถอยรถมาตรงนี้
พ่อคะแต่มาทำโรงทาน มาเลี้ยงขนมจีน แต่วันนี้จะเอาขนมมา
ขนมไม่แจก
ถ้ามาโรงทานต้องจอง
เพิ่นมาจอง
วันเกิดหลวงพ่อมาเลี้ยงขนมจีนให้กินลูกชายมาทำ
มาจองโรงทาน มาจากจันทร์ ที่เพิ่นเคยเอาเข้ามาเทีละหลายๆสอบนะ
2,000 กระสอบที่เอามาแจก
โอ้2,000กระสอบเลย
คือเนี่ย
ไม่สั่ง
เอาบริษัทที่หลวงพ่อจะได้นั่นให้ขายง่ายขายคล่องลูก
ชื่อโรงทาน
บริษัทที่อยู่นี้
วันนี้เอาผ้าไตรธรรมยุทธ์9 ขัน2 ชั้นมา50 ชุด
ไตเต็ม
เอามาให้หลวงพ่อดู
ใช่9 ขันไตเป็นไตเต็ม
คนไหนได้ทานผ้าไตรจีวรเนี่ย
บวช
ได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้า จะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอ สัมปทาน เธอจงเป็นผู้สูงมาเถิด ผ้าไตรลอยมา มาสวมใส่เนี่ย ถ้าไม่ได้ทานไหมเนาะ พระพาหิยะ พระพุทธเจ้ารู้เนี่ย โลกวิทู คือไม่มีอานิสงส์ ว่าไม่ได้เลยบอกว่า ได้บรรลุแล้วเนี่ยได้บรรลุธรรมแล้วฟังธรรมพระพุทธเจ้า ไอ้พระพุทธเจ้าก็ดูย้อนหลังไปนะ500 ชาติไม่ได้เคยทานในผ้าไตรเลย ทีนี้ก็เลย ให้ไปหาเองให้ไปหาบางสกุลมา ทีนี้ไปแล้วก็โดนโคแม่ลูกอ่อนเสียตายนะ ไม่มีกรรม
ว่าสิไปยามหลวงพ่ออยู่
นะ
ว่าสิมาสิมาบ่ได้มา
เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่ที่จันทบุรีครับ
จันทบุรี
บอกว่าที่บอก
แม่
บอก
แม่เป็นคนแม่คนเป็นคนเมืองลาวแล้วก็ไปอยู่จังหวัดปราจีนบุรี เว้าลาวได้จ้ะ
เล่าอีสานเล่าเรื่องกัน
อ่ะมีลาวลาวบ้านเฮา
ลูกสาวก็ตั้งใจ ผ้าไตรเก้าขันสอง
อ๋อดี
รถศรัทธาเพิ่งเคยพาเพื่อนมาถวายรถกอล์ฟหลวงพ่อ
เขารีบ ทำให้เสร็จแล้วรีบ
โอ
อ๋อเหรอ้ อ๋อเนี่ยกำลังซ่อมกันอยู่กระโดดตรงนี้เพราะว่ามันใช้งานเยอะเลย กำลังซ่อมอยู่ ตอนนี้ก็
ผมจะเอามาแจกให้หลวงพ่อ
จะเอาไว้ใช้ในงานนี่แหละ งานพระเถระมาเยอะ
ใช่ใช่พาเสร็จได้
นี่คือชุดใหม่ๆ
ผ้าไตรหมื่นเลย ไปทางนู้นเลยไป
ไม่จะให้หลวงพ่อดูก่อน
ให้ท่านทำท่าประเคนก่อน
เอาโต๊ะ
แจกไม่ได้ล้างให้คนแจก
นี่กรีดนิ้วทีเดียวเองอ่ะ
อันนี้แกะแล้ว
อันนี้แกะแล้วนี่
สวยงาม
พอดีเลยนะคะหลวงพ่อ
เรารีบเร่งทำ
โอ้ยสวยงาม
เอาแกะมาที่แหละของพ่อพ่อจะเปิดฟัง เอาแกะมาสองเลย
ตรงนี้ หมื่นลี้เด้
ไม่ต้อง
ไม่พอดีเลยหลวงพ่อ
ยกอันนี้มาวาง เยอะเลย ยกมายกมาทหารยกมา
ไปกองรวมตรงหน้าหลวงพ่อเลย
ของอาจารย์ทวีเลยมีเล่าว่า
ที่เกินด้านวางด้านหน้าแล้วก็ชิดเลยไหมคะหลวงพ่อ ค่ะ อันอีกสี่อีกห้าวางข้างๆนะคะ อ่ะไปข้างๆหลวงพ่อ แล้วก็เทิร์นสองชั้นก็ได้อยู่ ซ้อนสองจะได้พูน นั่นแหละ อันนี้ด้วยอันนี้ก็อีก
ไว้ที่หลัง
ค่ะ
จะเล่าให้ฟังนะ
โอเคครับ
ไอ อานิสงส์ที่ ถวายผ้าไตรจีวร แด่พระพุทธเจ้าแด่พระปัจเจกก็ดี นั่นแหละ ครั้งก่อนนะ พระเจ้ามหากัปปินะนะ พระเจ้ามหากัปปินะเป็นเฒ่าแก่เป็น โยมธรรมดานี่แหละ เขาชวน ลูกบ้านนะ ชวนลูกบ้าน ทำผ้า ไตรจีวรถวายพระปัจเจก พอถวายพระปัจเจกแล้วก็ทำกุฏิ พระปัจเจกพันองค์อ่ะ พันรูปถวายหมดแล้วก็ทำกุฏิถวายพระปัจเจกนะพันหลังหลังละองค์หลังละหลัง แล้วก็ทำที่นั่งกินข้าวทำที่อะไร เสร็จแล้วท่านก็ หมดอายุไข หมดอายุไขด้วยอานิสงส์ที่ได้ทำบุญทำทานนะ พระได้ทำบุญกับพระปัจเจก ไปบังเกิดในเทวโลก บังเกิดในเทวโลก มีความสุขบันเทิงเจริญใจอยู่นู่นน่ะมีทิพย์สมบัติโอ้ สวยงาม พอหมดอายุไขจากเทวโลก ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์เนี่ย ก็มาเกิดด้วยกันนะ พวกที่ได้ทำบุญร่วมกันนะ มาเกิดด้วยกัน ทีนี้ได้เป็นมหาเศรษฐีกันทั่วหน้า มหาเศรษฐีกันทั่วหน้า ทีนี้มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ก็ได้ยินข่าวว่ามีพระพุทธเจ้า ก็ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า คือจิตใจพวกนี้จะ มีศรัทธาเพราะว่ามีอุปนิสัยเก่า ก็ไปฟังธรรม พอไปฟังธรรมเนี่ยนะ เกิดฝนตกใหญ่เลยทีนี้ หนาวคือไม่มี ศาลาวิหารนะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ้พวกเราก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำวิหารถวายพุทธเจ้า คนมาทุกสารทิศจะได้นั่งสบายๆนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน พอคิดกันอย่างนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกัน สร้างวิหารขึ้นแล้วก็ถวายพุทธเจ้า บำรุงพระพุทธเจ้าตลอดชีวิต หมดอายุไขไปบันเทิงในเทวโลกอีก พอไปบันเทิงในเทวโลกอีกครั้งพุทธกาลเนี่ย เพิ่นก็หมดอายุไขจากเทวโลก ก็ลงมาเกิดเนี่ย ลงมา ทีนี้เป็นพระราชาเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้า พระเจ้ามหาปฏินะเป็นพระราชาเลยนะ บริษัทบริวารเนี่ยก็มาเกิด ด้วยกันนั่นแหละมีแต่คนรวย เกิดด้วยกัน ทีนี้ ได้ยินข่าวว่ามีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น โอ้ยอยากจะไปฟังธรรมมัน อยากไปฟังธรรม พอได้ยินข่าวแค่นั้นไปเลย กลัวว่าอายุไขจะหมดก่อนไง ไปฟังธรรม ไปฟังธรรมนี่ อธิษฐานเนี่ยพอไปเห็นแม่น้ำใหญ่ๆนี่อธิษฐานมันไม่มีสะพานมันไม่มีแพนะ อธิษฐานถ้าคุณพระพุทธเจ้า มีจริงเนี่ยขอให้พวกข้าพเจ้าเนี่ยข้ามได้ ขี่ม้าไปนะขี่ม้าไปพระราชาสมัยก่อน ขี่ม้า ข้ามไปได้ แม่น้ำที่หนึ่งที่สองที่สาม ด้วยอำนาจคุณพระพุทธซะก่อน แม่น้ำที่สองก็อำนาจคุณพระธรรมแม่น้ำที่สามก็อำนาจคุณพระสงฆ์ ขี่ไปได้นะข้ามไปได้ด้วยอานุภาพ ในคืนนั้นน่ะใกล้จะสว่างนะพระพุทธเจ้าพิจารณาดูสัตว์โลกนะ เห็นพระราชาทั้งหลายเนี่ยพวก บริวารพระราชาด้วย เขามีจิตใจปรารถนาอยากฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามองดูสัตว์โลกแล้วก็ เสด็จมาเลย เสด็จมาด้วยฤทธิ์เนี่ย เพิ่นจะ แทบมาก็มาปรากฏที่ต้นไม้ร่มรื่นดี ก็มีบัลลังก์ พุทธองค์นั่งเป็นพระรัศมี พวกพระราชาทั้งหลายไปเห็นมันนะ ไปเห็นก็โอ้ต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนนะ เข้าไปก็ไปประทักษิณนะไปประทักษิณคนอินเดียเขาจะประทักษิณแล้วก็ไปนั่งในที่ควรส่วนท่าน พุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง พุทธเจ้าท่านรู้ วาระจิตของ พระราชาพวกนี้เขาทำบุญมาอย่างไร คือเคยให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา พุทธเจ้าก็ แสดงธรรมตามที่เคยพวก พระราชาเหล่านี้นะ ทำมา พอแสดงธรรมให้ฟัง กันแรกนะได้เป็นโสดาบันเลย ทีนี้ เกี่ยวกับพระนางอโนชาเทวี ก็ได้ยินข่าวเหมือนกัน ก็เสด็จมาเหมือนกัน เสด็จมา พอเสด็จมาก็พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์นะ ไม่เห็นพระราชาพระราชานั่งอยู่นั่นแหละแต่ไม่ให้เห็น คือกลัวจิตใจจะไปปฏิพัทธ์อะไรอะไร ไม่ให้เห็น ก็มาถามหาพระราชาเอาพระราชาไปไหน พวกเธอไม่ต้องไปถามหาพวกเธอตั้งใจฟังธรรม พอตั้งใจฟังธรรมนะ พวกพระนางอโนชาเทวี ได้บรรลุเป็นโสดาบัน พระราชาทั้งหลายที่นั่งอยู่นั่นได้เป็นพระอรหันต์
อืมสาธุ
เพิ่นจะมี การสร้างบารมีแล้วก็ค่อยๆ อินทรีย์บารมีมากขึ้นมากขึ้น ผลสุดท้ายก็ พ้นทุกข์ไป แต่ผลสุดท้ายก็เรื่อง ไอ้ ความร่ำรวยสวยงามอะไร มันจะ อินทรีย์บารมีมันแก่กล้าแล้วมันจะละของมันเอง มันจะหวังจะพ้นทุกข์อย่างเดียว นี่แหละหวังพ้นทุกข์ คือไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดแต่ถ้าตายไปแล้ว นี่ก็สลัด แต่ก่อนที่ว่าจะไปพระนิพพานท่านสร้างเหมือนกัน เหมือนพวกเรานี่แหละ สร้างบุญ สร้างบารมี เป็นบุญของเราเป็นบารมีของเรา ที่ท่านให้ปรารถนา ก็คือปรารถนาให้มีความสุขแล้วก็ให้พ้นทุกข์ สุดยอด
ความสุขกับพ้นทุกข์
อนุโมทนาด้วยนะพ่อแก่
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ ดูลักษณะแล้วก็
ใจบุญ
ต้องใจเลย <laughs> ดูแล้วคนมีบุญนะ เป็นจิตใจเป็นบุญ มัน
พ่ออายุเท่าไหร่นะครับ
65เป็นน้องเล็ก น้องเล็กหลวงปู่ หลวงปู่เป็นพี่โตพี่ใหญ่ แล้วก็มีแต่ตระกูลนี่มันมีพี่ชายสองคนแค่นี้แหละ คนโตกับคนเล็ก แต่ว่า เป็นตระกูลบวช พ่อก็บวช แม่ก็บวช อาตมานี่ก็ หลวงพ่อขันตี แล้วก็หลวงพ่อ ใจที่เป็นพ่อจริงๆนะ ไปตามเอา ไม่บวชที่แรกอยู่บ้าน ไม่รู้จักภาษาอะไรหรอก ท่านก็สงสารนะเนาะเป็นเด็ก แล้วก็ไปตามเอามาบวช <laughs> ก็เลยบวชตั้งแต่นู้น อายุ12 13พุ่นน่ะ เราบวชเป็นเณรแล้วก็บวชตลอดเลย ยัตถะเลยไม่ได้เสร็จเลย บวชตั้งแต่2515
2515 53 ปี
อยู่ก็อยู่กับครูบาอาจารย์นะ อยู่กับหลวงปู่ชอบก็เคยอยู่หลวงปู่คำพีก็เคยอยู่ หลวงปู่ท่อน
บัวชอบหลวงพ่อคันตีหลวงปู่ท่อน
หลวงปู่ทิวาหลวงปู่คันตีจะพาเที่ยวธุดงค์
หลวงปู่ทิวา ปู่ทิวา
จะพาไปนู่นไปนี่ หลวงปู่เที่ยวธุดงค์
บวชตั้งแต่12 13เป็นเณร
มาแรกๆก็มาที่นี่ก็ หลวงปู่คันตีพามา สะพายบาตรสะพาย
บวชพระยัตถะปี 2515
มากัน3องค์ องค์หนึ่งที่อยู่ด้วยกันที่พาทำวัดน่ะ อันนั้นนะองค์หนึ่งที่พาทำวัด
จันคาร
อันนั้นก็เคยอยู่กับหลวงปู่ชอบเหมือนกัน เป็นเณรอุปถาก จำพรรษา ปีแรกเลย บวชปีแรกไปจำพรรษากับหลวงปู่ชอบ ที่สัมมานุสรณ์ แล้วก็อีกปีพ.ศ. 19จำที่สันตมก็ได้ไปจำกับหลวงปู่ชอบ นั่นแหละ หลวงปู่ชอบท่าน เมตตาอุ้มท่านตั้งแต่เป็นเด็กจนอุ้มท่านได้เลย อุ้มท่านได้ พากันอุ้มหลวงปู่ช่วยหลวงปู่คันตีแล้ว อุ้มเลยอุ้ม น อนเฝ้าหลวงปู่ชอบนะ คือกลางคืนท่านจะไปห้องน้ำไปปัสสาวะเนี่ยต้องอุ้มท่านไป เวลาท่านจะสรงน้ำอะไรเนี่ยก็ต้อง รวมตัวกันแล้วก็สรง
หลวงพ่อนี่ป่วยนานหรือยัง
ป่วยเมษา เริ่มป่วยเมษา เริ่มมีอาการนะแต่ไม่ได้ป่วยหนักนะ แล้วก็เมษาพฤษภา แล้วค่อยมิถุนา นี่เริ่ม เหลืองเริ่มมิถุนากรกฎา สิงหาท่านก็ไป วันที่ 4 นั่นแหละ ปีนี้
หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
81
เคย กอดขาหลวงปู่แล้วก็นวดขาท่านท่านบอกตรงนี้ปวดด้วยบอกหลวงปู่ขออนุญาตนั่ง ลูกศิษย์จะขอนวดให้
อืม
ท่านให้นวดสองขา
ก็เลย ที่จริง หลวงปู่ท่านพูดกับ อุปถากนะ ท่านพูดว่า เราใกล้จะ หมดอายุ จะไปบวชกับน้องชายเราได้ไหม
อืม
ท่านพูด แต่ไม่พูดทั่วไปนะ เฉพาะบางคนที่สนิทสนิทกันนะ เพราะว่าพ่อก็หมดที่นี่ แม่ก็หมดที่นี่
อืม
เราก็จะมาหมดที่นี่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยมอบให้ น้องชาย จัดการ สรีระสังขาร เกิดมาเพื่อ
ส่ง
ดูแล ก็ แต่ว่าก็พาไปหาหมอพาไปนอนเฝ้าเลยหลวงพ่อ คุณแม่ก็พาไปหาหมอนอนเฝ้า พ่อแม่แล้วก็หลวงพ่อ หลวงพ่อกันไป
ผม23
23มา
มาค่ะ
ก็ เริ่มทำพิธีประมาณเที่ยง
มาทำโรงทาน
อ๋อดีดีดีโมทนา
เพราะว่านี่ ตีรถมาดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตีรถเข้าไปเอา ลูกน้องเข้ามาทำ ผาเนียง
เอาดี โมทนา
กลับไปกรุงเทพก็ตีกลับมา
อัน ลงทานทำหลายอย่างไหมต้องใช้พื้นที่มากไหม
ทำขนมจีนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีเค้กประมาณ1,000
อ๋อ
ชิ้น
อ๋อค่ะ
ก็อยากใช้เนื้อที่กว้างหน่อย
เนี่ยค่ะจะได้รู้
คงจะมีบริวารมาช่วยเยอะ
ใช่
หกเจ็ดคนก็เป็น10 คน
แต่
โอ้ยแต่ก่อนหลวงปู่ชอบท่านพาไป ที่กันดารกันดาร นอนตามดิน <laughs> มันไม่มีที่พัก วัดป่าวัดดงนะวัดดอย
ปู่เกษม ตัดให้ฟังว่ายิ่งลำบากยิ่งดี
เออ
อืม
หลวงพ่อค่ะพระเยอะไหมคะ
โห
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็น200 300แล้วเดี๋ยวนี้ เยอะจนต้อง ไม่ไปบินหมดแล้ว บินอยู่วัดก็มี เพราะมันเยอะเพราะว่า ข้าวเนี่ยมันใส่บาตรมันจะไม่พอไง กระติบข้าวชาวบ้านก็มีกระติบข้าวใช่ไหม ถ้าใส่เยอะนี่ องค์อยู่หลังๆก็ไม่ได้เลย
แล้วแต่แม่
ถ้าสมมุติว่าเรามานะ หุงข้าวหรือว่าไอ้ นึ่งข้าวเนี่ยถ้าเป็นข้าวเหนียวก็นึ่งข้าวเจ้าถ้าเป็นข้าวเจ้าก็ ถ้าเราจะใส่แล้วก็ใส่
แล้วของถวายพระวันงานพอ มีหรือยังคะ
ของถวายวันงาน
ใช่วันตก
ก็มีบ้างแล้วนะมีเยอะแล้วนะ แต่ว่าอันที่สงสัยว่าจะพอหรือไม่พอเนี่ย ก็เป็นปัจจัยที่ อาจจะทำเป็นเค้กเป็นอะไร ถวายพระท่าน วันนี้ก็ให้เขาทำให้เพิ่มขึ้นมาอีก คือทำก็คิดว่าเยอะพอสมควรแต่ว่าคิดว่าพระจะมาเยอะไหม
ใช่
ถ้าเราจะทำบูชาคุณหลวงปู่ก็ ตีเป็นเค้กมา เราจะเอาใบละเท่าไหร่ก็ได้ คือให้พระจัดรายได้นะ ก็จะมาถวายครูบาอาจารย์ที่มันง่าย มันง่ายดี มันเป็นไอ้ แยกสารพัด
เช็ค
ท่านจะไปใช้อะไรข้างบนแล้วแต่ท่าน แต่ว่าถึงสังฆทานพวกอะไรเนี่ย มีคนเอาไปหลายคนละ มีพวกอาตมาก็จัดเป็นชุดกระเป๋าไอ้ กระเป๋าใส่ผ้าคลองนะ มีผ้าขนหนูอย่างดีนะ กระเป๋า ถ้าเอาขนหนูออกก็ เอาผ้าคลองใส่ อันนี้ทำ 2,000 ชิ้น ทำเยอะอยู่ แต่ว่าไอ้ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็บอกว่า ท่านจะทำเป็น ขันสังฆทานใหญ่ๆสี่เหลี่ยมนี่นะ ถวายมา ท่านบอกว่ามาร่วม ผ้าไตรนี่ก็ หลวงปู่คำศรีก็เอามาร่วม หลวงปู่จันเยียนก็เอามาร่วม โยมก็เอามาร่วมอีกโอ้สนุกการได้ <laughs> ได้บุญได้
ลูกสาวตั้งใจเขาว่าครั้งสุดท้ายแล้วถวายหลวงปู่ให้ ถึงที่ จะทำอย่างนี้ที่สุด
ดีแล้ว ราคาแพงดูแล ถูกใจ <laughs> บวชได้เลยบวชได้
บวชได้นะ
ตอนนี้ เขามีคนมา สมัครบวช
หน้าไฟกู
อุทิศส่วนกุศลให้หลวงปู่ อาตมาก็เลย เป็นเจ้าภาพ องค์หนึ่ง เขาเป็นเจ้าภาพอยู่เขามีฐานะอยู่แต่องค์นี้ไม่มี พ่อก็ตายแม่ก็ตาย เป็นคน แต่ว่าอยากจะบวชให้พ่อให้แม่ บวชถวายหลวงปู่ด้วย องค์นี้จะบวชไปเรื่อยๆ อาตมาก็เลยว่า งั้นเอา หาผ้าหาบาตรให้ ถวายพระให้ ทำจะได้บุญเยอะอยู่ สนุก
หามีที่ลงทานไหมตรงไหน
เดี๋ยวก็ให้เพื่อนหาให้
ให้มันอยู่จุดไหนถ้าคือ มันจะได้เวลามาถึงมันจะได้หาลงจุด
เข้ามาวันไหนคะเข้ามาหน้างานวันไหน
อัน เพิ่น
21 22น่าจะยังง่ายอยู่
เขียนป้ายแล้วสิ
เพราะว่าเต็นท์ลงทานเพิ่งลงเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ฮะ ถ้ามันเป็น แผนกลงท่าน
ค่ะ ไปเข้าไปหาเพื่อนก่อน
เข้ามา
ก็
เข้ามา โอ้ โอนเข้าไปละ โอ้ โมทนาด้วยเนาะ
อาจารย์ที่อันดอกดาวเรืองที่จะทำธรรมจักรนะคะ
เออ
ที่เห็นว่าอาจารย์จะบอกให้ใครเอามา
บ่ได้บอกใครผู้ใดเลย
นั่นเดี๋ยวนกจัดการเลยเนาะมันจะได้
เออ อันนั้นแต่คิดว่าสิเอิ้นโตนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยเราก็เรามีหลายเรื่องเลยก็เลยลืมข้าม
ค่ะ แต่รถเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
เด้
รถหลวงใส่หลวงปู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เด้
อันนี้นกจะได้มาเฮ็ดไอเอาดอกดาวเรืองมาเฮ็ดธรรมจักรให้มันแล้ว
เออ
ค่ะ
จัดการได้เจ้า
ค่ะค่ะ
นี่คน
เออที่20เอามาไว้กับอาตมาอาตมาจะถวายให้
เจดีย์แค่นั้นแหละเจดีย์มากเลย จะทำเจดีย์ด้วยหลวงพ่อ
พระกรรมการที่
ไลฟ์สดเลย
ต้อง
บอกเป็นวิดีโอ
เขียนมาไว้เยอะแล้ว แล้วก็กลัวไม่พอนะ เงินสด แบบง่ายๆท่านไปเปลี่ยนที่ไหนก็ได้มันเป็นธนาคารเดียวกัน นั่นแหละง่ายที่สุดเลย เออ เออพุทโธธัมโมสังโฆ โอ้ เข้าท่า
โยมชอบผู้เฒ่า
เออเห็นหน้าเรา
มาคุกเข่าแล้วก็หน้าเพิ่นนวล อิ่มเอิบ
คนมีบุญ
ค่ะ มีศรัทธา
หลวงพ่อ สาธุสาธุค่ะ
เออ